สิบเอ็ด ตัวจริงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ชุดฟูลทีมไทยลีก สองพันยี่สิบ สวัสดีครับเบากี้อีสานใต้มาแล้วครับ พบกับข่าวสารฟุตบอลไทยเช่นเคยนะครับ ควันหลงหลังเกมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดลงสนามอุ่นเครื่องนัดที่ สาม เปิดสนามช้างอารีนาเอาชนะราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ไป สามต่อสอง วันที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมา เกมนี้โบซิดาบัตโดวิชส่งแข้งต่างชาติใหม่ครบชุดนำโดยกิดี้คานยุก มาโกชิโปวิช เรนาโตเคลิก และอักบาอิสมาตุลเยฟ เปิดโฉม สิบเอ็ด ผู้เล่นในเกมนี้ ซึ่งน่าจะเป็นชุดที่ฟูลทีมของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดว่ากันว่าน่าจะเป็นชุดที่ไล่ล่าแชมป์ไทยลีกในฤดูกาลนี้ พร้อมกับตั๋วไปลุย เอ ซี แอล อัตโนมัติ ภายใต้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูศิวรักษ์เทศสูงเนิน กองหลังนฤบดินทร์วิวัฒโนดม พรรษาเหมวิบูลย์ เรนาโตเคลิก ศศลักษณ์ไหประโคน กลางรับรัตนากรไหมคามิ อักบาอิสมาตุลเยฟ กลางรุก สุพนัทเหมือนตา กีดี้คันยุก สุภโชคสารชาติ กองหน้ามาโก้เชโปวิช สำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดลงสนามไปแล้ว สี่ นัด ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง เก็บไป สี่ คะแนน รั้งอันดับ สิบเอ็ด ของตาราง และโปรแกรมนัดถัดไปมีคิวบุกไปเยือน บี จี ปทุมยูไนเต็ด วันที่ สิบสาม กันยายนนี้